ในการตั้งเก้าทำทุกอย่างนะเจ้าทุกอย่างต้องใจใบสีนะเจ้าเพราะฉะนั้นแล้ว
แล้วแต่จะใจ ครับ
การเย็บใบสีเนี่ยเปิ้นก็ฮ้องว่าเปิ้นใจความประณีต
ละเมียดละไมในการทำนะครับเนาะ
ถูกต้องเจ้ากว่าจะได้แต่ละอันนี่เป็นคืนบ่น่ะ ตามด้วยนะเจ้าขบวนตี12นะเจ้าบ้านจุดตุ่งหมู่10นะเจ้านำโดยท่าน ผู้ใหญ่นิคมแปงจิตผู้ใหญ่บีของเฮานะเจ้ามาพร้อมกับแม่หลวงเฮาสวัสดีผู้ใหญ่เจ้า
ต้อนรับพี่น้องบ้านจูดเหนือหมู่10ด้วยครับ
เจ้า
ท่านผู้ใหญ่ก็ได้ถือพระบรมฉายาลักษณ์นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นะครับ
พร้อมกับพระราชินีนะเจ้าสุธิดาของเฮานะเจ้า
ครับและบ้านจูดของเขานะครับสืบสานประเพณีเดือนยี่เป็งนะครับ
เจ้า
สืบสานวัฒนธรรมตำนานบักเกานะครับ
อ่านตันอยู่แล้วอ่ะ
อ่านตันครับ รวดเลดครับพี่ออมครับ
เจ้าคนเดินมวยปีก็กันบ่อ่านนะตามด้วยนะเจ้าซุมมาซุมปูของผู้สูงอายุนะเจ้า
ครับ
เจ้าแปลงคนเดียวไหนแม่จะแปลงซุมนี่ซุมนั่นกลับมาคนเดียวเนื้อเป็นว่าอีนะเพราะฉะนั้นแล้วนะเจ้าก็ถือว่าเป็นการสามัคคีกันในหมู่บ้านของเฮาอยู่แล้วนะเจ้าเนาะ
ครับ นี่เปิดแบบอย่างละเมียดละไมครับ
ต้น เตียนนะเจ้าก็เอามาพร้อมกันนี่เนาะต้นตอกข้าวตอกกับมา
ก็ตอกดอกไม้ครบครับ
ขบวนตุงมาพร้อมขบวนโคมมาพร้อม
ตุ้งจ่อกะมานะครับโคมกะมานะครับ
หน้าประดับของเป้งพระธาตุลำปางหลวงเขาแล้วก็ ใช้เขา
ครับ ครัวตาลนะครับบ้านจูดเหนือมันก็ครับพี่ออมครับ
เจ้าบ้านโจทุ่ง
เปิดมีครัวตาลถาด
หมู่10แม่นเป็นอ๋อกวตานนะเจ้ากวตานบะเกา
ครับ
ที่จะเอาขึ้นวัดนะเจ้า
มีถ้วยมีจ้อนมีถาด
ใจ ทุกๆอย่างที่วัดจะมีความจำเป็นต้องใจนะเจ้าบ้านของเฮาพุทธศาสนิกชนของเฮามีหน้าที่ถวายวัดนะเจ้าเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวถังจากที่เฮาแห่เสร็จก็ป้ากันขึ้นถวายวัดให้กำนอ
นะครับเนาะ ตก ครับ ตกแต่งด้วยตุงไส้หมูนะครับตามพ่อบ้านของเรานะครับ
เจ้า ขบวน โอ้ตุงลนตุงลน ตุงลนเจ้า
เขามีฝ่ายจัดเก็บอยู่ครับ
ไหวเลี้ยวครับเลย
มีฝ่ายจัดเก็บอยู่เนาะเขามีส
พร้อมด้วย
น่า
ตาฟแต่ละหมู่บ้าน
ใจใจใจ
จะเตรียมอยู่
วัดเขานะครับเนาะ
อันนี้
สืบสานประเพณียี่เป็งเขา
ขบวนของเปิ้ลนะเจ้าก็เป็นใบสีเหมือนกัน
พ่อบาน ของหมู่ 12ด้วยครับ
ครับ
ของบ้านจุดนี้เขา ได้นำขบวน พ่อบานท่านประธานในเวทีครับ ที่หน้าวัดพระธาตุลำปางหลวงเขานะครับ
ชิงเป้งอยู่ตังใดเจ้า
นะครับวันนี้ก็เป็นวันดีด้วยครับเนาะ วันนี้ขบวนฝนจะตกแล้ว แดดออกว่าเป็น
อ๋อ
พ่อบานแจ้งนะครับ วันฮอกก็ของมือที่ฮอกก็
พี่ออมครับมาแล้วครับขบวนต่อ้ไปครับพี่ออม
เจา ขบวนสุดท้ายแล้วนะ ยืนดูจัดมือนี่ฮู้หรือยังว่าขบวนสุดท้ายนี่ฮู้คิงก่อเฮาน่ะ
ฮะ
เจ้าขบวนที่13นะเจ้าเป็นขบวนจากหมู่8บ้านกองหานนะเจ้า
<laughs> ครับ
นำโดยท่านผู้ใหญ่อัธพงษ์เฮียใสนะเจ้าผู้ใหญ่อาร์ตของเฮาผู้ใหญ่รุ่นใหม่ไฟแรงนะเจ้าเนาะแล้วก็ตามด้วยท่านผู้ช่วยทั้งสองท่านนะเจ้า
ท่านใดที่ทำบุญแล้วจะทำบุญบริจาคเงิน บำรุงวัดนะครับขอเชิญนะครับ ครับ และตอนนี้ด้านทิศใต้นั้นก็ยังมีอยู่นะครับ สำหรับการสรงน้ำองค์พระธาตุนะครับ
มาแล้วครับ ขอเสียงปรบมือดังๆ ครับ บ้านกองหานหมู่ 8 ด้วยครับ
ก็ได้จัดเตรียมไว้รอทาน
เจ้า ท่านผู้ใหญ่ก่ำลังจะผ่านสายต๋า แล้วก็หน้าปะรำพิธีของท่านประธานไปแล้วนะเจ้า แล้วก็ตามไปด้วยท่านผู้ช่วยนะเจ้า
แต่ว่าผู้ใหญ่ก็อยู่ติดขอบเขียงลาบเลยครับ
แม่น แม่น
เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อลูกบ้านของเก่านะครับ
เจ้า
นี่คือนะครับ ครัวพุ่มเงินพุ่มทองนะครับ
เจ้า ขบวนเครื่องราชสักการะนะเจ้าเนาะ
ป่าลอยฟ้านี่เราก็จะ
ตามด้วยนะเจ้า ขบวนกลุ่มของเยาวชนหมู่ 8 ของเฮานะเจ้าเนาะ นางนพมาศน้อยทั้งหลายนะเจ้า
ปรบมือเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกับน้องๆ ด้วยครับ น่ารักกั๋นทุกคนนะครับ
ปีหน้าให้ผู้ใหญ่ทำป้ายขายาวๆ นะลูกนะ หนูจะได้ถือ
สวยค่ะ น่ารัก
เจ้า กันทุกคน ตามด้วยนะเจ้า ป้ายแสดงความอาลัยนะเจ้า ถึงพระพันปีหลวงของเฮานะเจ้า แล้วก็
พระราชปณิธานนะครับ ของพระพันปีหลวงนะครับ ก็คือส่งเสริมนะครับเนาะ การอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของคนไทยของเฮานะครับ พี่ออมครับ
เจ้า สืบสานวัฒนธรรมประเพณีครัวตานงานยี่เป็งนะเจ้า ประเพณีสวดเบิกนะเจ้า อย่าลืมเลยว่าพรุ่งนี้เฮามีสวดเบิกนะเจ้า
ขอเจิญจวนนะครับ พุทธศาสนิกชนทุกท่าน
เจ้า ร่วมฟังสวด เจ้า นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้ววัดพระธาตุลำปางหลวงของเฮาจะสวดทั้งหมด 9 วัน
ครับ
เอาจ๋นแจ้งนั่นน่ะ
ตลอดทั้งคืนนะครับ
เจ้า ปี้เกยอยู่สูงสุดตึก 3 ทุ่ม 3 ทุ่ม
ปะงกปะงกเลยกะ
ไปแล้ว เคยมีโอกาสมานั่งฟังสวดอยู่รอบ
พี่ออมครับ นี่คือนะครับ ซุ้มหมาก ซุ้มปู ต้นเตียน ต้นเผิ้งนะครับ
เจ้า
สวยสดงดงามนะครับ
เจ้า
แต่ละหมู่บ้านเห็นก็ครับพี่ออม
นี่ เปิ้นเอาหยังก็ ดอกไม้
นะครับ
มาลักมาโปรยตังหน้าท่านประธานในพิธีแหละ
นะครับ งดงามกันทีเดียวนะครับ ของพี่น้องหมู่ 8 นะครับ พี่ออมครับ
อ๋อ
เปิ้นโปรยดอกไม้ มีดอกไม้นะครับ
วันพูกมาเก็บหื้อน้องจิมนะ เดี๋ยวเทศบาลจะมาเที่ยวก็ได้ ล้อเล่น ล้อเล่นนะเจ้า ตามด้วยขบวนโคมนะเจ้า
ขอเสียงพี่น้องหมู่ 8 จิมครับ
หัวใจด้วย
กี่แสนคนครับพี่ออม
อันนี้คือ
นะครับ
เจ้า
สวยสดงดงามครับพี่ออมครับ ขบวนสุดท้ายแล้วนะครับ
หมู่ 8 ไอ้ลิงเอาคนเดียวก่อนน้องสุดเจ้า มาในรูปแบบของ
นะครับ มาในรูปแบบของนะครับ ขบวนที่น้อมรำลึกนะครับ เจ้า ในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ
เจ้า ขอต้อนรับท่านนายอำเภอเกาะคานะเจ้า ท่านวณิชยา
ชัยสิรินะครับ ท่านนายอำเภอเกาะคา
เจ้า ติดภารกิจนะเจ้า แต่ว่าช่วงต้นของพิธีเปิดของเฮาท่านได้ หื้อท่านปวุโสนะเจ้า ได้มาร่วมงานก่อนแล้วนะเจ้า
ครับ ซึ่งขณะนี้นะครับ เปิ้นมา สาธิตการสวดเบิกนะครับ
อ๋อ ตี้ว่าวันพูก วันพูกก็ ส่วนวันนี้นะเจ้า วัดพระธาตุลำปางหลวงของเฮาจะมา
ในการ
แห่ตี๋ฆ้องแห่หื้อปี้น้องตี้มาอยู่ในบริเวณงานเนี่ยร่วมทำบุญนะเจ้าเนาะ พิธีสวดเบิกของเฮานะเจ้า แล้ววันนี้นะเจ้า เฮาก็ยังมีก๋านสรงน้ำนะเจ้า องค์พระเจ้าแก้วมรกต ซึ่งเปิ้นได้อัญเชิญออกมาเมื่อวันตี้
เพื่อหื้อเกิดความร่มเย็นเป็นสุข ความเจริญแก่ชุมชนหมู่บ้าน การประกอบพิธีสวดเบิกเดือน
สวดเบิกเปิ้นสาธิต
จะดำเนินการโดยความร่วมมือระหว่างเจ้าบ้าน
ตี้พี่อ๋องได้ประชาสัมพันธ์เมื่อกี้นะครับ
เจ้า
เป็นประจำทุกปีครับ จะได้จัดการสวดเบิกนะครับ